ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะคะ วันที่เราได้พบเจอพบปะกับทะเลหมอก โอ้ยน้ำตาจะไหล คุ้มค่ากับการตื่นเช้ามาก แถมพนักงานต้อนรับเป็นน้องแพะสุดน่ารักและ friendly ขณะนี้ก็ขึ้นไปขี่หลังพี่เลยเถอะจ้า
อะหยอกหยอก
สวัสดีค่ะหน้าฝนแบบนี้หนีขึ้นดอยกันอีกแล้ว รอบนี้ไม่ได้มาที่ม่อนแจ่มนะคะ เราอยู่กันที่บ้านแม่สาน้อยที่พักของเราวันนี้ชื่อว่า
ที่
Kirin Farm นะคะผู้บ่าวเขาบังเอิญเจอใน Google ค่ะเจอปุ๊บจองปั๊บเลยเพราะว่าเขามีแพะค่ะเป็นคนรักสัตว์อยากเจอแพะแต่ที่นี่เขามีอะไรให้น่าประทับใจมากกว่านั้นค่ะทุกคนเสียดายมาช้าไปหน่อยไม่ทันพระอาทิตย์ตกแต่ว่ามาซ้ำแน่นอนชอบมากขอบอกก่อนว่าที่นี่เขาจะมีห้องพักทั้งหมดห้าห้องด้วยกันนะคะ
แต่ อ่ะ
แต่วันที่เราไปเนี่ยเข้าพักแค่สองห้องก็เลยค่อนข้างเงียบและเป็นส่วนตัวเหมาะกับการไปพักผ่อนสุดๆไปเลยค่ะเราได้ที่พักมาในราคา
ก็ ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ รวมอาหารเช้า ถ้าใครอยากกินหมูกระทะเนี่ยสามารถสั่งเพิ่มได้จะบอกว่าห้องพักดีงามมากใหม่สะอาดและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบมีห้องน้ำในตัวค่ะ
ทั้งใหม่ มี
ห้องน้ำกว้างมากและมีเครื่องทำความอุ่น เอ้ย เครื่องทำน้ำร้อนมีไฟสว่างไสวไม่ต้องกลัวเดินเหยียบอะไรเลยค่ะ
มี
บรรยากาศใกล้ค่ำก็คือจะประมาณนี้ค่ะ เปิดไฟแล้วสวยมากเขามีเสิร์ฟชา
เขา
homemade ให้ด้วยค่ะ ประมาณว่า welcome drink ส่วนมื้อเย็นของเราวันนี้ขอเรียกว่า
ส่วน
welcome food ค่ะ เพราะว่าพี่เขากำลังจะทำข้าวกินพอดีเลยก็เลยทำเผื่อเราด้วย อุ้ยใจดีมาก ในใจก็คือเตรียมกินมาม่าแล้วค่ะเย็นนี้ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวดอยนะคะ ให้ลองชิมดูอร่อยอยู่นะทุกคนมันเหนียวเหนียวแน่นๆดีประทับใจเมื่อวานยังไม่พอประทับใจวันนี้ต่อค่ะ
ประ
ทุกคนเราได้เจอแล้วทะเลหมอกเราไปมาหลายดอยมากค่ะทุกคนและทุกดอยคือเราคาดหวังว่าอยากเจอทะเลหมอก
คือ
แต่มันไม่เคยเจอแล้วแล้วคือที่นี่มันแบบเราจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะเพราะว่าตื่นเต้นสรุปก็คือคุ้มค่ากับการตื่นเช้ามากจริงๆค่ะสวยงามมาก
สรุป
และนี่ค่ะสาเหตุที่เราเลือกพักที่นี่นะคะ โอ้โห วิ่งกันเต็มเลยค่ะสิบโมงแม่แบน้องแพะมาพร้อมกับข้าวต้มมื้อเช้าค่ะดูดีที่สุดแล้วเท่าที่เคยเห็นมา ยังไม่พอสาย drip กาแฟตอนเช้ามา drip เลยค่ะเขามีเมล็ดมีที่หมุนเออมีเออมีอุปกรณ์ครบแหละทุกคนแล้วก็มีชาด้วยถ้าใครไม่กินกาแฟนะคะ มีคุกกี้ด้วยแม่ ไม่ให้ประทับใจที่นี่ยังไงไหวก่อน Kirin Farm นะทุกคนแนะนำมากเดินลงมาเข้าห้องน้ำก็คือใกล้ชิดน้องสุดๆไปเลยค่ะ
เดิน
น้องก็มาอื้อๆเหมือนกันนะเปิดประตูห้องออกมาก็เจอน้องกินมื้อเช้าเหมือนกันค่ะกำลังแทะอย่างเมามันบรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้ค่ะ
เปิด บรรยากาศ
สดใสมากๆ ดอกไม้น่ารัก
ก่อน
ก่อนกลับนะคะ แวะถ่ายรูปกับน้องๆโดยเอาอาหารมาล่อค่ะโอ้โห ทุกคนอ้วนกลมดิกน่ารักสุดๆความประทับใจอีกอย่างของที่นี่นะคะ
ความ
ก็คือพี่พนักงานกับพี่เจ้าของเขาน่ารักมากใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากม่อนแจ่มเราแนะนำที่นี่เลยนะคะ
ใคร
Kirin Farm ราคาห้องพักแต่ละช่วงน่าจะไม่เท่ากันยังไงทักมาถามในเพจเขาก่อนได้นะคะวันนี้เราไปก่อนละบาย
รัก วัน